นี่นี่นี่โอ้นี่ พี่มาร์คมาดูสวนป๊าป๊าเฟิ
หลอกเลยโว้ยแม่
ร์สนี่อุ้ยสวยอ้วนมาอ้วนมานี่ พี่มาร์คไหม
อันนี้ก็ขอสวยเด็กเอาขอ
อันนี้มันเป็นเงาะอะไรอ่ะ
เอาสีชมพู
อ้าวเอาเงาะชมพูอยู่
พ่อโชว์เกงในให้มัน
หาขอเก็บกัน
เนี่ยเนี่ยพี่มาร์ค inside ดิ นี่เห็นไหม นี่ test มา different
อืม
different taste ชัวร์
พ่อโชว์เกงในมันออกได้
ตัวเอง
ฮะโอ้ต้นสูงมากมังคุด
อุ้ย
เนี่ยเห็นไหม same you you thinking for how can take
เออ อ๋อเฮีย mangosteen นะ
อ่ะ yes mangosteen
ครับ
อ่า very high and how can take here have here อ่ะ you want to taste
เอง
สีดำ
สีสีดำเออเย็บ
นะ
คือตาดีแต่ว่า
อ่ะพี่มาร์ค
อ่ะ
แน่แน่แน่
อ่าอ่าเน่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 สองคุณ
อู้สอง
คัมโฮม
can open ไหม
แขน
open wrong side
อ๋อ
open wrong side
ลองใช้ทำไม
เฮ้ย โอเค
อือหือ
อืม
เฮ้ย อันนี้ต้นนี้ก็ที่เราปลูกไว้เนี่ยเธอ
ไป
เนี่ยใช่ไหม
ดูเรียนนะ
เออทุเรียนน่ะ
อ่ะ
ใช่ไหมที่เราปลูกใช่ไหม
โอ้
อืม
อืม
สาม
ไปแล้วเหรอ
เนี่ยแกะ
ขนุนนะทุกคน สาเก
แม่มองบ่เห็น
อ้วนคอดิ สาเก
ไม่ใส่แว่นด้วย
สาเก
ไม่ใช่ขนุน
กันวุ้นสาเก
ไม่ใช่ not jackfruit เฮียมินเฮีย name สาเก
สาเก
เอออันนะโอเค good good very good
เอาไหม
ไม่เข้าแต่ก็
เออ cannot นะ
มันหนัก
Can
Can
have already เหรอ
เออ
อุ้ย very good
โง่เต็มเลย
ไหนไหนไหนดูโอ้นี่ฝรั่งเก็บมังคุดจ้า นี่ยังไม่สุกดี อันนี้ลองกอง
ลองกล้องอยู่นี่
ไหน
ฝั่งนี้
พี่มาร์ค take alone เลยเหรอโอ้โอเคนะ sit ดิ sit and then make here
แล้วน้ำแข็งเหลือทำไงแช่เบียร์
ฮะพี่มาร์ค sit and then
น้ำแข็งเหลือจะเอาหาเบียร์มาแช่เด็ก
ไม่รู้เลย
ตีก็ตีไปทัน
อุ้ย
ดีไหม
ดี
Here same no need for hole นะ
Nee, hier nicht mal Water direct.
เออ water direct เลย เน้น natural เออ
Hier น้ำหวานนะน้ำหวาน
น้ำหวาน
น้ำไม่แห้งนะ มาจากเขื่อนเขา
น้ำ never dry
From
มาจากเขื่อน
from government
เขื่อน
for government have big
มาจากเขื่อน
big
but he coming from mountain, right?
yes mountain อืม
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
Mountain. Mm.
มาจากเขาเขื่อนเขาที่กูดน่ะเขาปล่อยมา
เออ come from เขาคิชฌกูฏก็ same mountain แหละ อืม อ
อุ้ยืร้อนร้อนร้อน
มพี่มาร์คชอบชัวร์เอ๊นี่ล่วงลงมาให้กินเลยนะจ๊ะ นี่ นี่ก็มี
อืม
อุ้ยเท็ด
อุ้ย
อุ้ย
มากินดิ
อุ้ย อุ้ย
How can?
แคนเออ นั่นแหละ
โอเค
ได้แล้วนะ
อุ้ยอ้วนฮิต
Oh.
อะไรของเนี่ยเขากินทุเรียนกันมาอะไรมาคุดอะไร
Have animal.
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
Na, need mal remove.
หืม
Okay.
Taste เดีย
คิดดีอะ
อืม อืม
อร่อย
อร่อย อร่อย
Hmm.
นะ
ตกไปวันนึงแล้ว
ใครป้าเหรอ
ยายต้นทำไมไม่ถึงเลย
ใช่
เฮียแฮปโฮนะ
เนี่ยเดี๋ยวห้องเรียนให้
เออสิบโล
ลองติดโยย
อาจารย์สั่งไว้สิบโลเขาสั่งไว้เงาะโรงเรียนสิบโล
จันทาโพนหรือเปล่า
นะอาจารย์สอนบัญชี
สถาพร อ๋อ
นะ
จับ
ต้นนี้มั้งที่เราปลูกกันนะ
ระหว่างช่องกลางอย่างเงี้ย
ต้นนี้
หรือต้นนู้น
ยาวไม่เอา ถ้าจับนี่นะ
We have song, huh?
ฝาแฝด
มีขนด้วยขนาดอืมใบมีขน
นี่เปิดนี้เปิดนี้นี่
Up more ชัวร์
เป่าใส่ตา
เออเปิดนี้
อืมอ่ะ taste
Yeah. <laughs> Same egg, ne?
เอ้ายายเล่นอะไรเนี่ย
อืม อืม
โอ้ยายกินอย่างเดียวเลย
very good อุ้ยช่อนี้สวยมากเลย นี่ ช่อนี้ เธอช่อนี้เอาได้ปะเนี่ย
หวานหรือเปล่าฟองหรือเปล่า
เนี่ยมาดูให้หน่อย ช่อเนี้ย
น่าประมาณเกือบห้าสิบต้นอะได้
นี่ ห้าสิบต้นเนาะนี่
ได้
fifty piece
น่าได้เกินด้วย
long here
แล้วต้องเอาใบไม้ ใบไม้ห่อไว้อย่าง
Fifty piece?
อืม
เงี้ยเหรอ
เออ ได้นี่
Okay.
เนี่ย
โอ้สามร้อนจีดิ
อ่ะเองได้เดี๋ยว
Hello?
อุ้ย
But need, need, need more beer.
เออเบียร์
very good อุ้ย
เป็นยางแรงอยู่เนี่ย
เนาะ
Ja, อร่อย วิสกี้อร่อยชัวร์
วิสกี้อร่อยเนาะ
เบียร์ถ่ายได้ติดโลโก้ไว้
โอ้ย how many don't buy? 100? Oh.
เท่าไหร่กี่ต้นเนี่ย
เออสี่ร้อยต้น
Oh.
four hundred
เนาะหก
โอ้ราว complete
400ต้นไม้ฮะ
อืม
โอ้สวยนะ
อืม
นี่
มัน มันเนี่ยยาวไปข้างหลังเนี่ย
หืม
ยาวไปนู่นเลย
อืม Need how many months?
เก้าสิบวันกินได้
Ninety day
ผมชิมให้แล้วเปรี้ยวๆหวาน
อืม
เนี่ยก็จะทำสีไว้เนี่ยผมมีมันเก้าสิบวันไม่ตัดมีวันที่บอก
อ๋อ
อืม
ๆอืม
งาม
ไอ้ยงจริง
เนี่ยสามปี
โอ้สามปีฮะ
ไอ้สามปี
จะเข้าสามปี
โอ้สามปี
จะเข้าสามปี
เฮ้ย
โอ้
อ่ะ
โอ้
เฮีย <laughs> นี่ ไปสวนพี่มาร์กมานี่
อ่า
มีทุกอย่างเลยจ้า นี่ จ้า
นี่เทปไปไหน ตัวเอง
กีบมาดิ
ก็ได้
อืม จากสวนตัวเองนะ อันเน
อืม
่อันเน่อ่ะแม่ดิ แม่ดิ นี่